สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา หลังจากที่มีคำสั่งศาลเรื่องที่ดินบ้านพัก บ้านพักเดิมของวงแสงทองถูกย้าย และลูกวงได้เข้ามาพักที่รีสอร์ทบ้านน็อกดาวน์ หลายคนยังสงสัยว่าการใช้ชีวิตประจำวันจะจัดการอย่างไร ทั้งเรื่องครัวทำอาหาร ซักผ้า น้ำ ไฟ หรือการเก็บของและแพ็คสินค้าต่างๆ ล่าสุด ช่างน้อยพาเพลิน ช่างประจำบ้านของวงแสงทอง ได้ออกมาให้คำตอบผ่านคลิปวิดีโอ พร้อมเผยให้เห็นถึงระบบการจัดการภายในรีสอร์ทว่ามีการจัดสรรพื้นที่ครัวทำอาหาร แยกโซนซักผ้า และจุดเก็บของสำหรับสมาชิกวง และอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ พร้อมทั้งอธิบายขั้นตอนต่างๆ ให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย ชาวเน็ตและแฟนเพลงหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเห็น ส่วนใหญ่ชื่นชมความตั้งใจของช่างน้อยและสมาชิกบ้านแสงทองทุกคน ที่ช่วยกันดูแลเรื่องต่างๆ ภายในองค์กร และทรัพย์สินให้เรียบร้อย แม้สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลง แต่ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น เราไปดูคลิปเต็มๆที่พูดถึงประเด็นนี้จากเพจช่างน้อยพาเพลินกันค่ะทุกคน
นั่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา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  แล้วคนทั้งเต้นมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีส่วนสายเจ้านายครับพี่น้องโอ้ยเมื่อย ต่อได้ยึดขาพี่น้องกันนะ นะครับแม่เตี้ยแม่ต้อยนะครับผมแม่สองตอนะครับผมแม่ต้อยกับแม่เตี้ยนะครับผม เห็ดครัวชั่วคราวพี่น้อง ย้ำนะครับเป็นครัวชั่วคราวชั่วคราวเฉยๆเพราะเด็ดทอดไข่ให้กับเขาพี่น้อง ทอดทอดไข่ทอด ทอดหมูทอดกุ้งทอดทุกอย่างครับพี่น้องต้มยำต้มยำไปสิแล้วพี่น้องครับ เป็นครัวชั่วคราวเฉยๆนะครับผม นี่ผม ยับขยายไปนะครับ คำสั่งมาแล้วนะครับคำสั่งมาแล้วรอติดตามชมนะครับผมว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ ครัวจะอยู่ตรงไหน นะครับผม โกดังที่แพ็คของจะอยู่ตรงไหนติดตามชมนะครับพี่น้องครับ อันดับแรกเครื่องหนึ่งระบบน้ำเขาจะอยู่นี่ครับระบบน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าประสานหาน้าชัยแล้วนะครับเมื่อเช้าครับที่นี่ครับพี่น้อง นะครับติดต่อมาจากหน้านะครับผมพื้นที่นาน้าชัยก่อนนะครับผม คนต่อกับเป็นแฟนเจ๊อ้วนพี่น้องเป็นแฟนเจ๊อ้วนนะครับผมตอนนี้เป็นกำลังวัดท่อวัดอย่างพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องครับคนละไม้คนละมือ หนึ่งแรงสองแรงสามแรงช่วยกันพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม ไปพี่น้องครับ จะแบบนี้ก็โอเคเขาเป็นครัวเล็กๆนะครับมินินะครับ ครัวมินิเล็กๆนะครับผมขยับคอยขยับขยายไปนะพี่น้องครับมันมันด่วนนะครับเนาะ มันด่วนมันฉุกเฉินนะครับ พี่น้องตอกเนี่ยแล้วพี่น้องกันนะตอกยึดเสาหันปิวแล้วก็ตายแล้ว ลมแรงมันนี่ปิวพี่น้อง วันนี้ก็ที่ได้ค้นหันโซนนี้ช่วยกันไลฟ์ครับพี่น้องวันนี้ครับผม นะครับผมวันนี้ก็น่าจะร่วมด้วยช่วยกัน
ออกมานอกเด้อ
ทีมงานเท่ากับมาหลายพี่น้องทีมงานเท่านะครับผม
ออกมานอกเอาไปนี่จอดกันออกมานอก
เป็นรถลุงทิศนะครับรถลุงทิศพาทีมงานเข้าถึงบ้านพักเรียบร้อยนะครับผม
เออเอาไปจอดกันเลย
นะครับ ผู้เล่นตากผ้ากระสีมัดตาผู้เล่นเนี่ยพี่น้องครับนี่ครับพื้นที่จอดรถก็กว้างพี่น้อง พื้นที่จอดรถก็กว้างนะครับเป็นที่ของบอสแพรนะครับตรงนี้นะครับผม ลุงทิศมาถึงแล้วทีมงานก็เริ่มทยอยซักผ้าพี่น้อง นะครับซักผ้า ซักผ้าตรงไหนตรงที่เมื่อวานแม่ต้อยกับ ไอ้พงนะครับผมเอามา ไปหมดนี้ครับพี่น้องครับ ที่ซักผ้าเขาก็ดีครับพี่น้องครับ ครับ ที่ซักผ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นที่ของเรานะครับผม เป็นพื้นที่ของเราอยู่มันในบริเวณ ของวัดแพรวนะครับตรงที่กำลังจะรถไปจอดด้านของพี่น้อง ด้านที่ถมดินใหม่นะครับผม นะครับ จะขยับขยายหลักที่เอาทางน้ำแข็งมาน่าไปต่อยทางน้ำแข็งเขาก็จะลงตรงนี้นะทางน้ำแข็งแล้ว ทางน้ำแข็งก็จะลงไว้ตรงนี้นะครับผม ย้ำอีกหน่อยพี่น้องเป็นครัวชั่วคราวพี่น้องครัวชั่วคราวเฉยๆนะครับผมเพราะเราย้ายออกมาจากครัวใหญ่ของเราอยู่ที่ข้างบนนะครับผม นะน้ำน้ำน้ำไปเตี๋ยแล้วครัวชั่วคราวน้ำไปเตี๋ยแล้ว
ครัวชั่วคราวจ้า แข็งตั้ง
พอใดดอกพอใดดอก
ตั้งแข็งตั้ง
ทางแข็งตั้งเนี่ยทำไรไปเนาะ
ตั้งนี่เออพอดีนี่น้ำมันลงนี่ของเครื่องตั้ง
เนี่ย เนี่ย อะไรบ่บ่บ่ได้บ่ได้มันไปถือแก๊สถือพุ่น
นะ
ทางแข็งตั้งพุ่นก็ได้
ว้า นี่เด้นี่เด้ร่องมันมา
บ่มันถือสายไฟ ก็อยากแล้วเขาตั้งไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้ให้พี่น้องมาอัปเดตครัวใหม่ให้ดูนะครับผม ในกันแดนแล้วพี่น้องต่อแดนไว้แล้วครับผมเนี่ยมันมีปิวนี่
อัปเดตทั่วใหม่แต่ว่ายังบ่ทันได้ต้องปลูกกันเลย
<laughs> แล้วเขาเรียกว่า real time นะครับผมสดๆ real time เลยนะครับผม นี่ครับพี่น้องเขาเห็นกับเขาอย่างนี้แต่มันนี่ตั้งหันตั้งนี่แบบก็อะไรให้พี่น้อง
นี่ละแก๊สเขาก็ตั้งตรงนี้ล่ะเพราะว่ามันพอดี
นะครับผม แมนประมาณนี้ครับ
สายแก๊สมันจะมาเป็น
อันนี้มาเสร็จแล้วพี่น้องสิได้เฮ็ดอันนี้พอล่มสิได้แอมดีกว่านี้อยู่นะครับผม ประมาณนี้บางทีก็จอดรถเสร็จแล้วนะครับผม ระบบน้ำก็จะได้เริ่มเดินนะครับผมกำลังวัดท่อครับตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ก็เลยพี่น้องตื่นแต่เช้าลุกตะเด็กนะครับ เฮ็ดงานตะเช้ากับบ้าเบิ่งแย่งกันที่เก่าครับทีมงานเฮานะครับผม โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวทั้งหมดเกี่ยวกับการย้ายบ้านพักของลูกวงแสงทอง และการจัดการชีวิตประจำวันในรีสอร์ทบ้านน็อกดาวน์ดูคลิปแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า